อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ พวกเราชาว GoOuting นะครับ วันนี้ผมมาที่เนี่ยครับข้างหลังเห็นอยู่เนาะ ก็คือวัดพระธาตุดอยตุงนะครับ วันนี้อากาศ อากาศ เปิดเป็นบางครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มีอะไรให้น่าเที่ยวบ้างที่ตรงนี้นะครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ไปดูกันนะครับ ตรงนี้พี่เป็นที่จอดรถนะครับ
แม่ตรงไหนจะไหลอ่ะ ไหลไม่ได้
วันนี้ไม่ได้เดินขึ้นมาไม่ได้ตีระฆังครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ทางเดินขึ้นมา เพราะว่าวันนี้อากาศ เหมือนฝนจะตกก็เลยเอารถขึ้นมาจอดที่จอดรถข้างบนนะครับ นี่ครับคือเข้าเข้ามา ผ่านประตูเข้ามาก็จะมาเจอ เขาเรียกว่า กองใหญ่กับ ระฆังนะครับ แล้วก็จะมาเจอพระเจ้าทันใจนะครับ ไหว้ก่อน นี่ครับ ก็ ถัดมาก็จะเป็นวิหารนะครับ ของวัดพระธาตุดอยตุง แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คือเจดีย์คู่นะครับ วันนี้อากาศ หมอกลง ตอนนี้ตอนนี้ สองโมงกว่าแล้วนะครับ ยังมีหมอกอยู่เลย
น้ำโดนหน้า
ฮะ
น้ำของต้นไม้มัน ที่เมื่อกี้ฝนตกอะมันโดนหน้าคือเดินกันโดนแบบเลย
อืมครับ
น้ำไปหัวเสย
อะไรไปว่าดิ
เที่ยวนี้แบบหัว
อันนี้เขาแปลงใหม่แล้วขึ้นมามันจะมีตรง
ที่มัน
ครับ
มันบอก
อ่านี่ครับ
อย่าไปตรงโน้นเขาทำงานอยู่
พระธาตุนะครับผม เป็นพระธาตุคู่ประจำ เอ่อ จังหวัดเชียงรายนะครับ เนี่ยที่นี่มีต้นตุงด้วยครับนี่ นี่คือต้นตุง ไปไหว้พระข้างใน
พี่ทีมไหน
ทำไมรุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันแต่เขาผมมองเอ๊ะทำไมมันมัว
อืมแต่
อ๋อ ที่ไหนได้ ไอ้กันรอยของเขาอ่ะมันมัว
อ๋อ
ถ่ายยังไงมันก็มัว
<laughs>
เพราะมันจ้องกล้องกล้องนี่มันแตก
เต้น เต้นครับ นี่ครับในวิหารก็จะมีพระอยู่นะครับ ก็มาสักการะกันได้นะครับผม ตอนนี้ฝนตก ขอตัวเข้าร่มก่อน คุย คุย อ่ะ ยังไง ฝนตกครับฝนตก เลยต้องวิ่งขึ้นรถก่อน
หนูตกมากเลย
เอาเป็นว่า เดี๋ยว เราค่อยไปเจอกันอีก ที่ใหม่ดีกว่าเนาะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
เนาะ